สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เมื่อวานมาถึงเมื่อวาน <laughs> วันนี้เข้าป่าเลยนู่นนู่นนู่นมีฝรั่งมาเป็นเพื่อนฮัลโหลดู ฮัลโหล ฮัลโหล มีฝรั่งมาเป็นเพื่อนครับ วันแรกมาดูก่อนจ้าแห้งมากเลยเพื่อนๆไปดูด้วยกันเลยจ้า มีแต่เสียงนกจ้าแห้งมากเลยเพื่อนๆดูดิ เราก็ด้วยความคิดถึงป่าเนาะ ฉีดยากันยุงเรียบร้อยแล้วครับ ไปดูกันจ้ะ เดินไปแหละแห้งแห้งจ้ะ ลุงมาเป็นเพื่อน กว่าจะมาได้นี่ลุงก็หอนหายใจหลายครั้งเลยจ้ะ <laughs> ลุงไม่ชอบเข้าป่า <laughs> มันแห้งจริงนะเพื่อนนะ เราก็มาตามภาษาเรานี่แหละเราอยากมาเนาะ เดี๋ยวจะพาดูบลูเบอร์รี่ด้วยนะจ๊ะ แต่อันนี้เดี๋ยวพาดูป่าเห็ดก่อนเนาะ ว่ามีเห็ดขึ้นมาให้ เขาเก็บกันลืมลืม เขตที่เราอยู่มันแห้งแล้งแบบนี้มันจะมีเห็ดมีจ้า ทุกคนดูยังไม่มีวี่แววเลยกรอบมากเลยรอยหมูป่าก็มาขุดนะ เพื่อนดูดิ ลุงไปนั่งแล้วยังไม่ทันไรเลยเรายังไม่เจอเห็ดเลยลุงนั่งแล้วอะ แถวนี้มันจะมีอะไรเนาะมันแห้งขนาดนี้ล่ะ เพื่อนๆ โอ้แห้งขนาดนี้นี่ ต้องเขตที่มีฝนละถึงจะมีเห็ดนะ เห็นเพื่อนๆเก็บกันแล้วว่ะ Sweden นี่แหละจ้า ของเราแห้งมากเลยเพื่อนเอ้ย อยากขึ้นรถไฟไปหาไปช่วยเก็บเลยของ บ้านน้อยเสนะ เยอะแยะเลยอ่ะดูดิ แห้งมากเลยเพื่อนๆแต่มาพามาชมป่าแล้วกันนะ นี่มีแต่เห็ดนี้จ้ะเพื่อนๆดูดิ อู้เห็ดนี่เยอะมากเลย ถ่ายเห็ดนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูนะ อู้เราจะไปได้เห็ดอะไรกับเขาแล้วเพื่อนๆเอ้ยดูดิแห้งขนาด ต้องไม้เคาะจ้าหน้าร้อนแล้ว นี่เพื่อนๆดูดิ อู้เห็ด นี่ขึ้นเลยเห็ดในนี้เนี่ย มันกินได้นะแต่เราไม่รู้จักเฉยๆเพื่อนๆเราไม่เคยลองกินนะ เพื่อนเอ้ย ถ่ายรูปนะมันสวยจัง ได้ยินเสียงธรรมชาติไหมเอ่ย เราก็ไปจุดที่มันเคยงอกเนาะดูเฉพาะจุดเตียนๆนี่แหละที่เคยงอกอะจ้ะ เผื่อเขาจะโผล่ขึ้นมาแล้วทำให้เราตกใจนะ ไหม ป่านี้เป็นป่าติดถนนจ้าเพื่อนๆป่าของชุมชน ดูดิ เวลามาก็ไม่ค่อยทันกันหรอกจ้าเพื่อนๆเพราะว่า เห็ดมันเป็นแหล่งอาหารของชุมชนเนาะ วันนี้ยังเป็นวันหยุดอยู่ก็เลยมาส่องดูจ้ะ ด้วยความอยากส่องนะทุกคน ตัวเห็บก็เยอะนะคะ เราต้องใส่รองเท้า ใส่กางเกง ฉีดยากันยุงเพียบเลย เมื่อกี้เข้ามานี่ลุงยุงรุมลุงฝรั่งเลย แล้วจัดการสเปรย์รอบตัวมันก็หายไปเลยจ้ะ ไปดูตรงนี้กันเนาะ พาดูตามซอกตามหลืบ โอ้ย เมืองที่เราอยู่นี่มันแล้งจ้ะเพื่อนๆ ต้นหญ้านี่แบบกรอบเลยอะเพื่อนๆเอ้ย ถ้าไม่มีต้นไม้ใหญ่บังนะ คงจะได้กินเห็ดยากอยู่จ้ะ ถ้าฝนลงมานี่ได้เลยแหละ ดูลุงฝรั่งดิ แกมันเพื่อน น่ารักมะลุงอะ <laughs> ถ้าไม่มาคือไม่มานะคะ มา นี่มาครั้งแรกแล้วแกเลยมา แต่ว่าหลังจากนี้เราคงต้องเข้าป่าคนเดียวแล้ว ลุงแกไม่ค่อยชอบเข้าป่าจ้ะ มีคนมาเก็บบ้างนะ แต่มันแล้งนี่ นี่แต่เพื่อนนี่ มีอยู่นะนี่ แต่มันแล้งจ้ะ รอน้ำ ถ้าไม่มีน้ำนี่ไม่ได้เลยนี่ เห็ดพิษก็ขึ้นจ้ะ นี่ ขึ้นอยู่นะ แต่รอน้ำจริงๆ ไม่มีน้ำเลยอะแถวเนี้ย ไม่มีน้ำเลยจ้ะ กำลังขึ้นเลยจ้ะ นี่ แต่มันเล็กๆอะมันแล้งอะเพื่อนๆดูดิ นี่เห็ดพิษก็ขึ้นแล้วนะ เราเดินมาตรงนี้กันเนาะ เราเคยเห็นเขาขึ้นอะ แต่ว่ามันแห้งแล้งมากเลย ยุงก็โอ้โหหิวมากเลยครับ ตรงนี้เคยขึ้น แต่ดูแล้วเขาแห้งแล้งมากเลย ก็ยากที่จะโผล่ขึ้นมาจ้ะเพื่อนๆ ยากอยู่ยากอยู่ ยิ่งอะ มาดูตรงนี้ที่อีกนิดนึงจ้ะ ก็คงได้แค่มาสูดอากาศเนาะ วันนี้ร้อนมากเลย Sweden เขตที่เราอยู่นะ หลายองศาเลยจ้ะ 25 26 27 28เลยช่วงบ่ายนะจ้ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึง เพราะว่าเราไม่ลุยต่อแล้ว เพราะว่าเห็ดมันรอน้ำจ้ะ เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะจ๊ะ พาชมป่าจ้า สวัสดีจ้ากำลังขึ้นอยู่นะ แต่ยังเล็กมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ขึ้นอยู่นะ แต่ว่าเล็กมากเลยจ้ะ เขาไม่มีน้ำจ้ะ น่าเห็ดพิษก็ขึ้นนะ คนมาคุยมาเขี่ยนะเพื่อนดูดิ มันกำลังขึ้นนะจ้ะ แต่ว่ามันไม่ได้แล้วมันไม่มีน้ำอะเนี่ย รอฝนอย่างเดียวเลยเพื่อนๆดูดิ เดี๋ยวจะให้ดูมันเหมือนมีคนมาเก็บแหละก่อนหน้านี้นะ เราคิดว่าเนี่ย นี่ เพื่อนดูดิ อุ้ยนี่ นี่ กอนี้เพื่อนดู อู้นี่ ถ้าได้น้ำนะดูสิ ถ้าได้น้ำ ดีเพื่อนๆเราจะพาดูบลูเบอร์รี่เนาะ ลูกมันเป็นยังไงเนี่ยเพื่อนดูดิ ลูกยังเล็กอยู่เลยจ้ะเพื่อนนี่ยังเท่านี้อยู่เลยบลูเบอรี่ มีอยู่นะเนี่ย แต่โอ้โหยุงกัดเจ็บมากเลยครับ มีกู ที่บอกาดัน เราก็จะพาดูบลูเบอรี่ซะหน่อย เดี๋ยวไปดูอีกตรงนู้นดีกว่าเนาะ ยุงเยอะมากเลย ดูบลูเบอรี่ไปด้วยเนาะ ให้เพื่อนๆชมด้วย เพื่อนก็อยากรู้ว่าลูกบลูเบอรี่โตยัง ปีนี้บ้านเราคงไม่ค่อยได้มา เก็บเท่าไหร่ที่เพื่อนๆบอกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมีให้ดูบ้างนะจ๊ะ เพื่อนดูนะ นี่ มันโตเท่านี้นะจ๊ะเพื่อนๆบลูเบอรี่อ่ะ ยังไม่โตมากจ้ะ เพื่อนได้มาเจียวไข่เท่านี้เลยจ้ะ แรงมากเลยเขตที่เราอยู่นะ ต้นมอสนี่แห้งเลยจ้ะเพื่อนๆ เขาอยากเกิดอยู่แต่ว่ามันไม่มีเห็ดให้เกิดจ้ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่มีเห็ดไม่มีน้ำ <laughs> ได้เอามาเจียวไข่นะจ๊ะทุกคน เห็ดแรกนะจ๊ะ เห็ดแรกมันแรงมากเลย จะทอดไข่ใส่เห็ดนะจ๊ะ ใส่เนยลงไปจ้า เนยลงไป ตามด้วยเห็ดนะจ๊ะเพื่อนๆ ที่นี่เรียกว่าออมเล็ตค่ะ นี่จ้ะเพื่อน เดี๋ยวจะเจียวไข่แล้ว ไข่ใส่เกลือหน่อยนึง มา เอาไข่ลงจ้ะเพื่อน ดูไข่ เยอะไหม นะ มาเพื่อนๆ กลับแล้วจ้ะ ไม่ต้องเกรียมมาก น่ากินไหมจ๊ะ ฟูมากเลยจ้า นี่ให้เพื่อนๆดู น่ากินไหมจ๊ะ น่ากินมากเลย